อ๋อ ได้รวมตัวกับน้องๆ ชักชวนกันมาตั้งแต่ตีสี่อะค่ะ จะมารับอัฐิป๋าเปรม
ค่ะ
ซึ่งป๋าได้เป็นผู้ที่ว่าเราต้องตอบแทนบุญคุณน่ะแผ่นดิน แล้วก็ดีใจได้มาร่วมในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ วันนี้มากันหลายคนไหมคะ
มาหลายคนค่ะ มาตั้งแต่ตีสี่ พอดีไปร่วมปั่นที่ อ่า ของพระเทพอะค่ะเสร็จแล้วก็มา
ค่ะแล้วก็
มานี่กัน
ของพี่ๆเป็นกลุ่มอสม
กลุ่มอสมสงขลาค่ะ
ตั้งใจที่จะมาร่วมกิจกรรมแสดง
ใช่ใช่ ตั้งใจค่ะ
พลังความรักต่อป๋าใช่ไหมคะ
ค่ะ มาทุกครั้งเลยค่ะ ที่ ที่มีกิจกรรมของป๋า ภูมิใจ <chuckles> ภูมิใจว่าป๋าเป็นคนดี
ป๋า
แล้วก็เป็นรักประเทศชาติบ้านเมือง เป็นคนซื่อสัตย์ทำงานจริงจัง ต้อง ต้องดูที่ว่าความประพฤติของป๋าที่ดีงามมาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่สมัยป๋าเป็นทหารมา แล้วจนว่าเกษียณอายุสิ้นไปก็ให้ระลึกถึงที่ป๋าได้คุยไว้ว่าต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินนะคะ <chuckles> ป๋าอยู่บนฟ้าให้ป๋าดูแลว่าลูกหลานมารับอัฐิท่านวันนี้ จะส่งกลับบ้านสงขลาค่ะ เป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าเราภาคภูมิใจค่ะ ก็เลยมากัน